อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนมาที่ร้านชื่อว่า ORANGERIE อาหารเจ ร้านอยู่ติดกับโชว์รูมมาสด้าก่อนถึงโรงพยาบาลธนบุรี บอกเลยว่าอาหารน่าทานรสชาติแซ่บมาก สุขภาพดีซื้อได้ที่ ORANGERIE อาหารเจค่ะ เรามาคุยกับเจ้าของร้านคุณจิดาภาพงศ์พฤกษาคุณแตง สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แดงจ๋าเล่าให้เราฟังสิว่า ORANGERIE อาหารเจของเราอุ๊ยตายมัน special มันเลิศยังไงจ๊ะ
ร้านเรานะคะขายอาหารเจมากว่า 14 ปีแล้ว รสชาติเราเนี่ยอร่อยไม่จำเจค่ะ ไม่มันไม่เลี่ยน รสจัดเข้มข้นถึงเครื่องแน่นอน เราเนี่ยจะมีเมนูที่หลากหลายค่ะ อาหารตามสั่งเรามีมากกว่า 100 เมนู รวมถึงข้าวราดแกงด้านหน้า
ว้าว
รวมถึงขนมทานเล่น และเรานะคะก็ยังมีจำหน่ายพวกวัตถุดิบค่ะ สามารถนำไปประกอบอาหารได้เองด้วย เพราะฉะนั้นมาที่นี่ค่ะ ครบจบที่เดียวแน่นอน สุขภาพดีซื้อได้ที่ ORANGERIE ค่ะ
เขาเลือกสรรวัตถุดิบอย่างดี และเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ
ใช่ค่ะ
ไปเมนูแรกกันเลยจ้ะ
ข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นหมูทอดค่ะหมูทอดนะคะที่เราเอามาใช้เราใช้ฟองเต้าหู้สดเลยเอามาทบกันนะคะ แล้วก็ไปชุบแป้ง ชุบเกล็ดขนมปัง แล้วก็ทอดด้วยน้ำมันใหม่ๆค่ะ น้ำแกงกะหรี่เราก็จะเป็นแบบเข้มข้น จะมีมันฝรั่งมีแครอทแล้วก็มีโปรตีนค่ะ ที่คล้ายๆเนื้อไก่เนื้อหมู อันนั้นทำมาจากถั่วเหลืองค่ะ
ไปเมนูที่สองจ้ะ
ปลาช่อนลุยสวนค่ะ เครื่องลุยสวนของเราคล้ายๆเครื่องเมี่ยงค่ะ มีมะนาวสด มะพร้าวคั่วค่ะ มีตะไคร้ มีขิง มีถั่วลิสง เนื้อปลาจะทำมาจากโปรตีนถั่วเหลืองเอามาบดนะคะ แล้วก็เอามาอัดให้เป็นเนื้อปลา แล้วก็พันด้วยสาหร่ายด้านนอกค่ะ แล้วก็จะทานกับเครื่องเคียงที่เป็นผักค่ะ
เมนูที่สาม
น้ำตกคอหมูย่างค่ะ ตัวคอหมูย่างเนี่ยใช้โปรตีนถั่วเหลืองค่ะ เอามาปรุงรส เอามาสไลด์ค่ะ ทำน้ำยำรสจัดจ้าน ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริก มีผักชีฝรั่งค่ะ ทานง่ายถึงใจ
กลิ่นก็ชวนเหลือเกินไปต่อค่ะ
เย็นตาโฟของเราเครื่องเยอะมากค่ะ ส่วนเครื่องที่เราใส่ในก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะคะ ก็จะมีเห็ด3อย่างค่ะ ลูกชิ้น2แบบค่ะ ลูกชิ้นปลาค่ะ แล้วก็มีลูกชิ้นเห็ดหอม นอกจากนั้นเรายังใส่เต้าหู้ค่ะ สูตรเด็ดเราก็คือน้ำซอส รับรองรสชาติจัดจ้าน เพราะน้ำซอสเย็นตาโฟเราทำเองค่ะ ครบรสตัวนี้ไม่ต้องปรุงค่ะ
อีกหนึ่งเมนูอันนี้
สปาเกตตี้เขียวหวานเป็ดค่ะ เมนูใหม่ล่าสุด เรามานำเสนอในแบบฟิวชั่นค่ะ เส้นสปาเกตตี้เราเนี่ยลวกให้เส้นพอดีผัดกับพริกแกงเขียวหวานเป็นแบบสไตล์แห้งค่ะ แล้วก็ top ด้วยเป็ดพะโล้ทอดค่ะ
ซาลาเปาเราเป็นยังไงจ๊ะ
ของเราจะมีหลากหลายไส้ค่ะ โดยที่วันนี้เนี่ยเราจะนำเสนอนะคะ ก็คือไส้หมูแดงแป้งโฮลวีตแล้วก็หมูสับค่ะ
แล้วเครื่องดื่มเป็นไงจ๊ะ
แนะนำเลยคือเมนูสับปะรดโหระพาค่ะ และนอกจากนั้นก็ยังมีกระเจี๊ยบพุทราจีนค่ะ ที่เราต้มเองรวมถึงหล่อฮังก้วยค่ะ อยากให้มาลองค่ะ ร้านเปิด 7:30 นค่ะ ถึง 1 ทุ่มค่ะ
วันนี้หรีดต้องขอการันตีที่ ORANGERIE บรมราชชนนีอร่อยเลิศ
เลิศค่ะ
เชิญมาได้ที่ร้าน ออเรนเจอรี่อาหารเจ ตั้งอยู่ที่ถนนบรมราชชนนี ร้านอยู่ติดโชว์รูมมาสด้าก่อนถึงโรงพยาบาลธนบุรี และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน ออเรนเจอรี่อาหารเจ คือเมนูนี้เลยครับ
อยากชวนติดตามข้อมูลดีๆ โปรโมชั่นเลิศเลิศทั้งนั้น ผ่านช่องทางที่หรีดขึ้นให้ไว้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนขอขอบคุณแฟนๆ รายการที่รับชม สวัสดีค่ะ